สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สี่มีนาคมหกสิบแปดครับผมครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ครับผมตำลาวครับเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผมผ่านเป่าไปครับ ก็เลขออกแบบนี้ก็ บ่ค่อยประทับใจปานใดครับพี่น้องเนาะออกบนจังใดบ่ครับผม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ครับผม ครับบ่เป็นไปตาม ที่คาดหวังไว้ปานใดครับผมหลายเซียนเพิ่นก็หลุดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ ถ้าเบิ่งไปแล้วก็อย่างเช่นแม่แสงจันทร์พอไพบูลย์ครับผมอีกหลายๆเซียนเพิ่นก็ เพิ่งจะหลุดครับผมโดยเฉพาะตัวเด่นนี่ครับผมหลุดหลายสำนักอยู่ ครับแต่ว่ากับ มีอยู่ครับพี่น้องเนาะพ่อจะมีอยู่ครับผมเซียนที่เพิ่นให้เขาบ่ว่าจะเป็น อาจารย์คนโคราชครับผมหรือว่าเด่นของ อ่าสามสำนักเก่ามาเชียร์เด่นเดินดีครับ หรือว่าในส่วนของพอกระนวลครับพี่น้องเนาะครับ กับพ่ออาจจะเห็นอยู่ครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วครับผมงวดว่างหันก็ถือว่าอ่า บ่เป็นไปตามเป้าวันใดครับเอาสู่กันไหมครับพี่น้องเนาะสู่กันไหมครับตามกันต่อเช่นเคยแล้วก็ในส่วนเลขอ่า วี ไอ พี นะครับผมครับสู่ต่อบ่ครับพี่น้องครับผมพอเอามาลงคลิปกับบอสาบคือกันครับผมหลังจากที่เดินดียาวมากคือกัน ครับพ่อเอามาให้พี่น้องเบิ่งงวดแรกก็ อ่าหลุดไปครับ ถ้าจังใดก็คอมเมนต์มาได้ครับผมสู่ต่อครับบอครับพี่น้องเนาะสำหรับเลข วี ไอ พี อ่าของพี่ประกายครับผม วิ่งตัวเดียวแล้วก็ประกบคู่ สองคู่หรือว่า สามตัวคู่เดียวสิครับพี่น้องเนาะครับผม เอาสำหรับอีกหลายๆเซียนได้ครับพี่น้องก็คอยตามกันต่อครับ ในคลิปนี้นำเชียร์ พารวยก็จะมา เทิงสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ปล่อยต่องวดครับผมเช่นเคยครับ ในคลิปนี้สิปล่อยต่องวดก็จะมีเลขเด่นของพอกระนวลนะครับผมพอกะ ส่งให้ไว้ครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็เฮ็ดต่องวดเลยแล้วก็ในส่วนของพอลาดพร้าว เด่นเดินดีเก่ามาเชียร์ครับผม ครับสามสำนัก แล้วก็สิมาเฮ็ดเลขเด่นชนเด่นให้เบิ่งพร้อมครับพี่น้องเนาะในสามสำนักนี้ ครับเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ตำลาวชุดสรุปแล้วก็ปล่อยต่องวดสามอ่าสี่สำนักครับผมนำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณพอกระนวลพอลาดพร้าว เอฟ ซี ใจดีครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์ พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะห้ามีนาคมหกสิบแปดตำลาวสองทุ่มครึ่งคลิปนี้ไปเบิ่งอ่าใน ชุดสรุปแล้วก็ปล่อยต่องวดน้ำกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม
โอ้อาจารย์ศูนย์สี่
หนึ่งเดียวครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
โอ้เลขออกทั้งสี่ครับบ่ไหวแล้วครับผม ออกสี่หนึ่งหนึ่งหมดนี่ไหม
คือว่าแปลความฝันให้ชัดเจนเนี่ยก็มาเสียน้ำเสียฝัน ไก่กับหมาแม่เพิ่นหอยใส่แขนศอก <laughs> อูน้ำใจกับพ่อว่าอันนี้เว้าสู่นอกจอได้ซื่อเลยมาเว้าสู่
ครับ ทั้งหิวทั้งหามดิ ครับ
เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ เลขเสียขาบบ่เท่ามันขาบมันก็บ่ไปคิดพ้อดอกหนึ่งๆเนาะ
แม่น
อาจารย์แม่ศูนย์สี่ผู้เดียว
อาจารย์คนโคราชเขา วิ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่ครับพี่น้องเนาะ
ไทยมาเด้ออาจารย์ไทยไทย
อาจารย์สายบุญ เขาเด่นศูนย์ครับผมเพิ่นให้ศูนย์หากับศูนย์หก
นี่
โอ้เสียดาย
อาจารย์ก็ยังบ่เข้าอีกอยู่นี่หมู่บ่พาเข้าก็บ่เข้า
ครับ โอ้หลายสำนักอยู่เด้อครับผม หลุดหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะ
หลุดหลุดหลายค่ะ
เจ็ดโบมาเสียดาย
โอ้ย
พ่อกระนวล
วี ไอ พี เนาะเฒ่า
แม่น
คือเป็นจั่งซั้น
พ่อมาให้พี่จี้เบิง
อืม แต่เพิ่นก็น้ำเสียก็ได้เว้าอยู่ว่าเพิ่นมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะแต่ว่าเข้าหลายก็หลุดค่ะเอาอีกบ่ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
วีไอพี
สูไหม สูไหมครับผม
ค่ะ
พ่อกระนวลปล่อยต่องวดได้แล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับสูตรที่หนึ่งเป็นเข่าศูนย์หนึ่งเลยศูนย์กับหนึ่งครับงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ห้ามีนาคมหกสิบแปด ตำราวพ่อกระนวลครับผมปล่อยต่องวดสูตรที่หนึ่งได้หกกับห้า สูตรที่สองได้สองกับสามครับ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้บอกรูดเด้อครับผม สองตัวบนล่าง หกสองหกสามหกห้า ห้าสามเก้าสามแปดสอง แปดสามและสองเก้าครับ นี่นะครับผมเลขเด่นเพิ่นเดินดีครับพี่น้อง หกห้าสองสาม เซียนกระทุ่มแบนเพิ่นกับบหลุดได้ครับผม
นี่นี่บ่รู้จักเตียเฒ่า
ครับ แม่น เดี๋ยวรออาจารย์ก่อนครับผม งวดนี้
ตัวนี้อาจารย์กระทุ่มแบนนี่บ่หลุด
แม่น โอ้เล่งไว้สองกับหกเนาะ
ค่ะ
มาศูนย์อีก โอ้เลข
อืม
เอาเก้ามาเชียร์ไปต่องวดกับผมว่าหันเขาเทิงศูนย์เทิงหนึ่ง
โอ้
งวดนี้
ตัวเก่า
ได้ตัวเดิมครับผม เก้าศูนย์หนึ่งครับพี่น้องเนาะ
เพิ่นหลุดติเฒ่า
พ่อระภาพเพิ่นหลุด
อืม
วันนี้พ่อระภาพได้ สูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้า
ค่ะ
สูตรที่สองได้ อ่า สามกับหก
ค่ะเอาชนกันเฒ่า
ครับว่างหันนี่เด่นเดินดีก็เก่ามาเทียบกอดข้อกันเลย ได้อยู่ศูนย์สี่บอกฮึ
แม่น
แมน เก่าศูนย์สี่อยู่
อืม
ครับผม
โอ้ยหาบ่มาเลย
หาว่ามาชนกัน
มันชนหาเนาะ
ครับ
แต้มเดียว
เอา น้ำเชื่อเบิ้งวินดูสิมีหลายตัวบ่
เก่ามาเชียร์บ่เข้าหมู่ เพิ่นชนกันหาอีกแล้วดิเฒ่า
หากับหก
อืม
สามสำนัก
ชนกัน ห้ากับหก
ที่เหลือ
ตัวประกบ ตัวประกบก็จะมี สี่ สาม เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งตัว
ครับ
นี่ คือจังหวัดน่ะน้ำเสียก็ยังว่าสี่เด่นก็ยังได้สี่สองอยู่
แม่น
งวดนี้ก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองคู่ถ้าสมมติว่า อันนี้ก็ได้หกคู่นี่ก็ได้หกคู่ ห้าสี่ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกสี่ หกสามหกเจ็ดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเอา
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
อืมต้องรออีกทีมใหญ่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า พอกันนวลไปส่วนอยู่ในน้ำเชื่อส่วนเด่นส่วนหากับหกสูตรที่หนึ่งของเพิ่น
ส้นเฮาบ่ เอานี่เดี๋ยวเท่าเพิ่นยังประกบห้าสาม
แม่น
หกสาม
ครับ
ยังมี
ยังมีอยู่ครับผม เพราะว่า
<laughs> นี่เดี๋ยวห้าสามหกสาม
สูตรสูตรที่หนึ่งเพิ่นว่าหันกับเขาอยู่ศูนย์กับหนึ่งว่าหัน
ค่ะ
วันนี้ได้หากับหก
นี่ได้ห้ากับหกนี่ห้ากับหก
แม่น เอาระวังให้ดีครับผม
อืม ค่ะ
แค่นี้มาให้พี่น้องที่ปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แค่เป็นข้อมูลไว้ก่อนครับเดี๋ยวอีกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะ
พ่อไพบูลย์แม่แสงจันทร์
มื้อ
สู่ต่อครับผมสู่ต่อ
มื้อนี้ล่ะพอไพบูลย์สิมา
แม่น เพิ่นเพิ่งรุดงวดเดียวเองครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์หรือว่า อีกหลายๆเซียนครับเดี๋ยวนำเชียร์พารวยกันจะปล่อยให้พี่น้องซี่ครับถ้าเกิดพอมาครับผมฝากลงให้พี่น้องซี่เลยครับผมครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ ครับในส่วนเลขสามสำนักครับพี่น้องเนาะกับพ่อจะค้ำทางได้เลยครับผมก็ชนหากับหก พอกันนวลอยู่ครับพี่น้องเนาะเก็บเป็นตัวเด่นไว้ก่อน ครับเมื่อว่างหัน เด่นเดินดีกับเก่ามาเชียร์ก็คือ ประกบคู่กันครับผมศูนย์สี่ครับคนนี้กับพี่น้องซี่กับเบิ้งเป็นข้อมูลไว้ก่อนก็ได้ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับในงวดวันที่ ห้า มีนาคม หกสิบแปดตำลาว สองทุ่มครึ่งเด้อครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ